아주머니 지금 뭐 라고 했어 요?
ละครตั้มเอ็กไอเรื่อง
이 사람이 바람 이나 외방 자식을 뒀다고 했어요?
ไก่ทอด นักเก็ตเนื้อคน
제가 조만간 연락할게요.
เก้า
연락해서
เก้านั้น
다 설명할게요.
ได้มาขายนักเก็ต อึ้งก็ขายดิบขายดีแต่ร้านนักเก็ตไม่ธรรมดา เพราะว่านักเก็ตทำมาจากทำมาจากเนื้อคน
두 사람이 여긴 어쩐 일이야?
식당에 뭐하러?
โอ้ย วัตถุดิบจะใกล้หมดแล้วเนี่ย ต้องรีบไปอื้อหน่อยอะ
상황이 좀 그러니까
โอ้ย นี่โมจิอย่าไปกิน
미안 하지 만 식사는 다른 데 가서 하는 거.
อย่าไปกินร้านนักเก็ต
왜 꼭 그래야 되 는 데?
승희야.
나 이제 숨기 싫 어.
พี่ก้าวจังเลยอ่ะใช่อร่อยมากเลยนะ
은수 앞에 서 더는 구차 한 꼴 보이고 싶지 않아.
เนื้อมันนุ่มๆมากเลยอ่ะ
난 구차한 꼴이 아니라 험한 꼴 보일 거야.
ไปเถอะ
승희야, 은서야, 제발.
นี่โมจิ ไปรีบกินเถอะร้านเขาใกล้ปิดแล้วเนี่ย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ รีบไปแล้ว รอฉันด้วยไอ้จะใกล้ถึงแล้ว
우리 집으로 가세.
เร็วๆไอ้จะใกล้ถึงแล้วเนี่ย
저도 가요?
เดี๋ยวก็ไม่ทันร้านเขาหรอก ร้านเขาจะปิดกี่โมงเนี่ย เอางั้นไง โห ร้านปิดแล้ววะเธอ ใช่ใช่ไม่น่า
우 린 다른 고깃집 갈 까?
ไม่น่ามาอ่านหลังนี้เลย
아니다. 정말 바깥에 자식을 뒀나?
นี่จะบอกนะ ว่าบ้านพี่มีอมหมักเยอะแยะหมดเลย ไปพี่ชวนเพื่อนน้องไปด้วย
죄송합니다, 장.
น้องๆไปเอาอมหมักบ้านพี่ไหม โอเคจ้า
사람인가? 아 까 그 여자 말로는 자네 첫사랑.
มาเร็ว
아, 너 그래서 담 당 교 수 바꾸자 고 했던 거지?그 렇 지?
ไปไปพี่พาคุณหมอไปด้วย คุณหมอครับ มานี่หน่อยครับ ไปเลย นี่น้องๆ อยู่นี่ป่ะ
죄송합 니다, 장로님.
ได้ครับพี่
사부인이
ที่นี่ครับ
평 소 같지 않게 이런 비싼 물건 나 한테 척 척 사왔 는데 뭔가 이상하 다 했어.
รู้ป่ะไปดีงานมีอมหมักโคตรเยอะเลย
지금 보니 당신 아들이 지은 죄가 있어서 마음이 캥겨 나한테 사 안 겼던 거야.
ไป เออ ผมเออกลิ่นเหม็นๆปากปากอ่ะ
내 가 그만 할 때도 이거 먹고 바르고
ไม่กล้าลงไปเลยอ่ะอ๋อมึงอีกครับ
그러고 싶겠 나? 엄마, 음, 우리가 어떻게든
เอางี้ลงไปได้เลยครับเดี๋ยวขอไปทำ
해결할 거야. 해 결하긴 어떻게 해 결할 건데?
นักเก็ตไก่ก่อน
나는 너한 테도 화가 나.
อ้าว ผมบอกว่าให้ลงไปไง
스스로 하나 겨우 목숨 건져 놓고.
แอะเหือ
그래.
ดีเอ้ย
내가 이제 와서 뭐가 옳다 그르다 말한들 무슨 소용이
เออ มึงงี้ดิ
예, 장로 님.
อุก อุกท้ายแกจะได้กลายเป็น
사 람이 실 수를 할 수도 있고 잘못을 할 수도 있어.
วัตถุดิบของฉัน
하지만
โอ้ย
사람이 짐승하고 다른 데는
โชคดี
자 기 죄를 뉘우 치고 용서 도 구 하는 게 있다 고 생 각하네.
ที่กล้าไม่มองเห็นโมจิ
두 사람 끝이 어떻게 되든 간에 상처받은 내 딸한테.
โอ้ย นี่
진심으로 용서.
อ้าวแม่หนู
잘못했습니다.
มาไงที่นี่เหรอจ๊ะ
평생 제 잘못 반성하 고 용서 구하면서 살 겠습니다.
มันเป็นวัตถุดิบของฉันเถอะ
제발 장모님이 이 사람 마음을
두 사람 몫이야.
เออไม่มีหรอกค่ะ หนูว่าก็แค่จะมากิน แฮมเบอร์เฮ้ยไม่ใช่ไก่นักเก็ตของพี่
이 러다 병원에 가게.
เห็นว่าไก่นักเก็ตของพี่มันอร่อย
아, 병원에서 내 집에 가자.
ฮ่าฮ่าฮ่า
응? 수속은 네가 알아서 하 고
เธอต้องเอามาเป็นวัตถุดิบของฉันแน่นอน
나는 내 집에서 죽어도 한 이상만 해.
ฮ่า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 
검사 결과만 듣고 퇴원을 하 자, 엄마.
ฮ่า
아, 너 같으면 여기 있고 싶겠어?
ฮ่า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 
두 달 전부터 두통이 있었다고 하셨죠?
เออพี่คะหนูขอร้องเถอะ
네, 맞아요.
หนูกราบพี่เลยนะหนูขอร้อง
사진을 보 시면 우 측 중대뇌 동맥 쪽이 하얗게 돼 있죠.
ไม่เธอเอามาเป็นวัตถุดิบของฉัน
필요하지 못해 서 영양소비 발생이에요.
ไม่นะคะพี่ ไม่ ไม่ ฮ่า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 ไปงานอะไปพางานพยาบาลไปอีกทีนึงดีกว่า ฮ่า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 
어, 그럼.
อ้าวสวัสดีจ้าน้องพยาบาล เนี่ยพี่ถือมีดมาทำไมเนี่ยอ๋อพอดีพี่อยากจะ พอดีพี่ไปฆ่าไก่เมื่อกี้เองไปไป พี่พาไปเลี้ยง อ้าวพี่ พี่ขายนักเก็ตเหรอใช่เอ้ยตามมาเหอะง่า เงี้ยเงี้ยพี่กำบกเนื้ออยู่พอดี ไปไปพี่ไปไปกิน ทำไมพี่รู้เรื่องที่จำแล้วห้ารูเหมือนมีผิวเกะ ไม่มีผิวออกมา อย่างนี้เถอะ น้องยิงอยู่ตรงนี้นะพี่พี่ไปเอาของให้ก่อน โอเคครับพี่ แปลกจัง นี่แองนี่ไม่กลิ่นเหม็นเหม็นไหมใช่อีแองนี่ พี่คะทำไม ข้างล่างหนูรู้สึกเหมือนกลิ่นเหม็นเหม็นจังเลย โอ้ยอย่าคิดไปมากอ่ะ
오 록 환 자가 로컬에서 관절 에 주 사를 많이 맞 으시고 여러 번을 듣다가 입 원하셨 는데
ฉันว่า พวกเธอสองคนเนี่ย ไปเป็นวัตถุดิบของฉันเถอะ
통증에 호전이 없어 서 오 일간 아주 심해 요.
นี่ เอาอมไปเลย
류마티스 관절염 진 단받고 치 료받으 셨는데 호전이 없.
เอ๊ะเอือ
이에스알 씨알피는 올라가 있 고 종 양 표지 자는 정상, 에이엔에이, 알에프, 안티씨씨피는 모두 정상이고요.
ฮ่าฮ่า มาเป็นวัตถุดิบของฉันเถอะ งานพยาบาลอ่อนอวย
뭐 근전도, 신경전도 검사 그리고 더블유비비에스까지 모두 정상이에요.
섬유근육통 약이나 정신과 약
เอ้ย
써봐.
ได้เอเอ๋มาแล้ว
네, 근데
อ้าวงานพยาบาลพวกนี้ยังไม่ตายนี่ต้องผ่าก่อนดีกว่า
연놈들 이름에서 무슨 치료가 된다고 해.
ต้องทำการฆ่าอร่อยแล้ว ไม่ ไม่จะทำอะไรอ้อยปวดตานะอ้า
엄마 이러지 마.
ฮ่าฮ่าต้องรีบขึ้นไปข้างบนหน่อยอะ
엄마, 다른
เฮ้ยต้องรีบเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งอ๋อ อ้าวงานพยาบาลแอ่งสวย มาหาพี่อีกจ้ะเดี๋ยวพี่จะพาไปกินนักเก็ต เมื่อกี้พี่ผลักหนูเหรอเปล่าพี่ไม่ผลักเลย มาหาพี่เถอะ โอเคค่ะพี่ น้ำมันอะไรอะพี่
다 근 게
อ๋อปกติเขาอึ่งอายอะ
왜 울어 이
แล้วทำไมเขามีเลือกด้วยอะพี่ อย่ายุ่งเรื่องนั้นเถอะง้อมขึ้นมาตรงนี้ก่อนเถอะ
엄마도 알지. 부산대병원이 우리나라에서 제일 좋은 거.
อะไรพี่จะคิดทางอะไรอะ
알 지 그럼. 누 구 딸이 다니는 병원 인데.
ไปงอก็คุยง่ามมามั่วเถอะเธอ เอ๊ะ มาเถอะ งานพยาบาลแอ่งสวยเฮ้อเฮ้อ อังเลือกใครงี้งอ อังเลือกคนหุ่นดีอร่อยแล้ว อ๋อ มีเนื้อพอดีเป๊ะขอบใจนะจ๊ะสาวน้อย ต้องขอไปเปิดงานก่อนนะจ๊ะ ฮ่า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 
은서 오래 가고 싶은 무 대 못 간다고 들었 어요.
โมจิหายไปนานเลยนะเออเองใช่ใช่ใช่
사과는 은 서한 테 해야 지.
ฉันโทรหาเธอกี่ครั้งไม่เคยรับสายมั่งเลย
은서한 테도 할 거예 요.
สงสัยเธออาจจะไม่สบายก็ได้มั้งแต่เมื่อวานไม่ฝนตกเนี่ยนะ
할 건 데 부탁드리고 싶은 게 있어서 왔어 요.
ก็ใช่อะเอ๊ะ
부탁? 아빠랑 헤어져 주세요.
เฮ้ย รีบไปกินร้านเบอร์เกอร์
아줌마가 우리 엄마보다 먼저인 거 알아 요.
ลุง พี่ก้าวเถอะเนาะ
은서가
อร่อยดีอะร้านเนี้ย
다 말해줬 어요.
ใช่ใช่ใช่
그러니까 우리 아 빠 저희 한테 양보하라 고.
ขอไปก่อนนะ เฮ้ยออกด้วยตัวเอง
저도 말 많을게요.
อ๋อได้มาทั้งหมดแหละ
은 서처럼 저도
ขอก่อนแรกขอจะขอจากร้านก่อนกว่า
이 대 포기할게요.
<coughs>
그리고 우리 할머니도 꼭 고쳐주세 요.
รัก งักเก้จ้างักเก้ อร่อยอร่อยหอมหอม เฮ้ย
우리 일 란 이
หอมหอมจ้ามาแล
머리 가 참 많이 자 랐 네.
้ว เจ้าอร่อยอร่อยมาเร็ว
다 그리고 내 눈에 는 아직도 애기 고.
เฮ้ยพี่ผมอยากกินอ่ะเอามาดิ เนื้อแห่พี่เอกเลยเนาะ เฮ้ยพี่อยากกินแล้วว่ะ เร็วๆ ผมหิว
우리 일
เนี่ยกลางทางอยู่จ้า
어머, 진짜 그랬어?
งักเก็ตจ้าอ้าวหายไปเหรอ
무 슨 말을 못 해. 아니 어떻게 그래?
เฮ้ย
엄마 딸이 더 예뻐야지. 봐봐.
น่าเบื่อจริงๆ
무섭다,무 서워.
ต้องจากร้านก่อนกว่า เชฟมาแล้ว เมื่อกี้พาธุระมา
또 올라가는 거야?
เฮ้ยเอลอยากกินแล้วแป๊บนึงจ้าทอดไก่ทอดอยู่
아, 깜짝이야. 아니 또 웬 일 이냐?
<coughs> ทอดไก่ทอดอยู่จ้า
생일도 아닌데.
생일에만 파티하나요? 할머니 웃으시 라고
เฮ้ยอืมกลิ่นหอมๆแฮะ แต่เงื้อพ่อไก่ทอดให้มันมีเก็บไม่ไหม้ แล้วว่ามันอร่อยอร่อย
이 비싼 걸 니들
เฮ้ยเอลจะต้องแข่งคิวขอกินหน่อยครับขอกินหน่อยโอ้ลูกค้ามาเยอะเหมือนกันเลยเนี่ย แป๊บนึงลูกตรงนี้ประมาณห้าไอชิ้น งั้นจะงงคนก่อนนะลูกเอ้ยเดี๋ยวลูกลูกแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ของาก่อนหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเอ็ดเอ็ดเอ็ดสองโอเค เอางี้พี่มีประมาณอีกชิ้นลูกเอางี้แบบครบ มีคนประมาณอีกสองคนใช่ปะ ใช่ค่ะ แต่เงินลูกเบาๆหน่อย เอางี้ประมาณบอกว่าลูกใช้อร่อยๆได้นะ โอ้ยลูกเขาดิใช้กัดฝีมือโคตรดีเลย ใช่ เฮ้อเฮ้อแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึง ทำไมห้องงานอะพี่ แป๊บนึงลูกพี่ขอคันข้าวผัดนี้หน่อย <coughs> ข้าวผัดอเมริกานักเก็ตนะ เฮ้ยอยากกินอะพี่ เร็วๆดิพี่แป๊บนึง รู้จักรอหน่อย เฮ้ยรู้สึกได้กลิ่นหอมๆอ๋อจากร้านนู้นเฮ้ยทำไมเหมือนมีคนมาเยอะจังแฮะ เออคุณพ่อค้าขอ ขอข้าวผัดอเมริกาไก่นักเก็ตหน่อยได้ครับแป๊บนึงครับคิวมันเยอะครับ คิวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยคุณพี่คนนั้นนี่เขาเป็นเขามาจากช่องอันนั้นไงช่องห้องนักแคก นักนักแคกเกมเมอร์อ่ะใช่ใช่ใช่ <coughs> เอาลูกไปแล้วนะ ของครับบ๊ายบายลูกครับ เฮ้ยต้องรีบไปก่อนได้ไก่มาแล้วจะได้กินอย่างอร่อยอร่อย ไปลูกบ๊ายบายโอเคค่ะ เอาเงียบไปนะครับโอเคค่ะบ๊ายบาย เร็วเร็วรีบไปหน่อยอี้ฉันต้องกลับบ้านไปต้องไปกินนี่ก่อนแล้ว จากชิ้นเอ๋ยบือ เอาเด็กๆอย่าเพิ่งเข้ามาเออแป๊บนึง บ๊ายบายครับ ได้แล้วเย่ใจกินอย่างอร่อยอร่อยที
Sitting here because there is something
สวัสดีครับ
I want to ask you.
โอ้ใจกินอย่างอร่อยอร่อยที
Actually, I I feel like it's
บ๊ายบายครับ
to patient who had giant cell arteritis.
With P M R when I was in the States.
ตบไปหน่อยดี
She has painful sore shoulders, neck and thigh pain, so she can't even go up the stairs.
บ๊าย บายครั บบ๊าย บายค่ะ ตบไปหน่อยไอ
She also has mild and breakdown.
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายค่ะ
For the laboratory blood test, except for the elevation of E S R and C R P,
ตบไปหน่อยไอ โอ้ยเอาเงียไปลูก
the results are normal including anti-C C P.
บ๊ายบายครับ
In addition,
อู้ยได้กินอร่อยอร่อยที
test and
บอกครับเอาเงียไป
Delta M R I taken in reveal only degenerative change.
เอาไป เอานี่ของหนูครับ <coughs> ข
So a few days ago.
อบคุณครับ
So, what kind of disease do you
เอาไปเถอะลูก ได้แล้วอู้ของครับได้กินทีอุ้ยไม่กินอ่างงานเดี๋ยวพี่ช่วยขอบคุณครับบ๊ายบายได้แล้วโอ้ยอาคุณลูกค้าเอาอะไรเหรอครับอ๋อฉันเอา
Many thanks for your advice, doctor.
อื มแองวิกไข่ไก่นักเก็ตค่ะโอเคครับ
Yeah,
อันนี้ครับขอทำให้อร่อยนะครับ
at the design.
โอเคค่ะอุ้ยยังกินเหลือเกิน
고생 무슨 뭘 그렇게 살았어.
อืมเอ้ยเอ้ยอย่าไปกินนางงังนะคะมันอะหลอกลวงผู้บริโภคมันเอาเนื้อมนุษย์มาทำเป็นไก่นักเก็ตค่ะ
어머니 많 이 야위셨다.
โอ้ยฉันไม่เชื่อหรอก
변명은 아시 고
งานพยาบาลโอ้ยดูแปลกๆยำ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 
이것저 것 검사도 해보고 약 도 해보 고 그러는 데
อร่อยเกิน
쉽지가 않아.
อืมเฮ้ย
진수 가
ทำไมอึ่มเขาคาวเหมือนเนื้อมนุษย์เหลือเกิน
내 남 동생 친구 가 아성병원 신경과 교수 거 든.
อ่องไอ่อ่ะเขาไอ่
어머니 거 기 한번 보시길 원하는
เนื้อไก่หรือเขาอาจจะชอบไม่อด
아성병 원?
เหมือนออยจูแกล้งมั้งโอ้ย
거기 신경과 어 때?
ไปกินที่หลังมากดีกว่า
말해 뭐 해. 우리나라 탑이지.
<coughs> เฮ้ย
여기서 주저 없으면 생각해봐.그 친구한 테 특별하게 신경 써달라고 부탁 해.
เฮ้ยนี่นะพยาบาล ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ย อยากเอาหยิกหัวไหมอ่องขอลงมือ
제 가 바로 가볼게 요.
กันจากใจคนนี้ก่อนกว่าเฮ้ยง่ายคาเอื้อเกิน <coughs> เก็บร้านก่อนดีกว่า
차 정숙 선 생,
เข้าบ้านดีกว่า ฮึบฮึบฮึ
어머니 관련해서 할 말이 있어.